เสนอเมนูทอดไข่ใส่ชะอมกินแลงกันจ้าพี่น้อง ตกแลงลงมาตอนนี้สาวเจว กำลังสิไปเก็บผักชะอมพี่น้อง ผักคะ เรียกแบบนั้นคือผักชะอมบ้านสาวเจวอะค่ะ ชื่อว่าผักคะพี่น้อง รู้สึกว่าชื่อเพราะแท้เนาะพี่น้อง ผักคะ บรรยากาศยามแลงบ้านสาวเจวพี่น้อง ไปเก็บอยู่เฮือนอาพี่น้องจ้ะ ไปขอผักคะมาใส่ไป เจียวไข่ นาวเพิ่นก็ดกอยู่แท้พี่น้องเอ้ย อุ่มใหญ่เลย ผักอยู่สวนนี้พี่น้อง เมื่อก่อนมันก็เป็นลายอยู่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นตัดตอนกิ่งมันออก เพราะว่ามันใหญ่ขึ้นมาแล้วมันก็สิเป็นแบบ ต้นใหญ่ต้นอึมครึม เขาก็เลยต้องตัดถิ่มนั่นพี่น้อง เพื่อให้มันแตกยอดใหม่ เฮาสิหาเด็ดเอาใบมัน เอายอดมัน ยอดอ่อนๆไปใส่ ถ้ายอดอ่อนหลายมันก็สิขิวเลยพี่น้อง หมากนาวพี่น้อง ว้าย ดกคักดกแน่เลย เก็บขายนี่ซ้ำสิได้พี่น้อง ได้เงินหลายอยู่เด้พี่น้อง นะพี่น้อง อันนี้ที่ว่าเขานิยมปลูกกันนะ สวย ปลูกอยู่หน้าบ้านนะพี่น้อง สวัสดี สบายดีจ้า พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คนสู่คนนะจ๊ะ มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดกินแลงคือเก่าคือเดิมพี่น้อง อยู่กับบรรยากาศยามแลงบ้านเฮานั่นเองพี่น้องเอ้ย หาก็มาแต่ไฮ่แต่นาพี่น้องเอ้ย อันนี้มื้อนี้ได้เมนู จากร้านค้ามาพี่น้อง สิทอดไข่ใส่ชะอมกินจ้ะพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้มี เรื่องน่าเศร้าใจสำหรับสาวเจว ก็เป็นเรื่องเสียใจสำหรับสาวเจวแฮงเนาะ มาบอกให้ทุกคน ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฮู้นำกันนะพี่น้อง มื้อนี้ก่อนอื่นเฮาก็ บอกกันเลยว่า สาวเจวมาเลี้ยงงัวคู่มื้อแล้วพี่น้องเอ้ย เกิดเหตุที่บ่อนเลี้ยงงัวพี่น้อง เพราะว่าสาวเจวอะถือโทรศัพท์ ใส่กระเป๋า เอ่ยมาขนาดนี้พี่น้องอาจสิฮู้แล้วเนาะว่า เรื่องร้ายหรือว่าเรื่องน่าเศร้าใจคือเรื่องหยัง นั่นก็คือเรื่องโทรศัพท์สาวเจวเหี่ยหรือว่าหายนั่นเองพี่น้อง บ่ฮู้ว่าหายไปตอนใดก็บ่ฮู้จ้ะ สาวเจวนึกได้แค่ว่าตอนที่ว่าก่อนสิไปไล่งัว สาวเจวจับโทรศัพท์อยู่พี่น้อง แล้วหลังจากที่ไล่งัว ผูกงัว ย้ายงัวเรียบร้อยกลับมา ก็คือโทรศัพท์หายแล้วพี่น้อง ช่วงจังหวะนั้นก็บ่ได้ตกใจนะพี่น้อง คิดว่า เออ เดี๋ยวสงสัยหายช่วงไปไล่งัวแน่เลย ก็เลยคงคิดว่าก็คงสิพ้อแหละ เพราะว่ามันบ่มีไผเนาะ อยู่ในนั้น ตอนสาวเจวไปไล่อะ มีแต่หลานสาวเจวอยู่แค่นั้นพี่น้อง ระหว่างว่าสาวเจวก็สิมาเฮ็ดกินพร้อมเด้อพี่น้อง เพราะว่าไฟลุกทุนๆ เลย เฮาสิเด็ดชะอมก่อนจ้ะ ระหว่างนั้นสาวเจวก็คงสิว่าคิดว่าสิพ้อพี่น้อง สาวเจวก็เลยกลับคืนไปหาวนเอา หาเบิ่งเท่านั้นแหละ สาวเจวก็จำพอร์ตเดิมได้อยู่ว่าบ่อนใดมันเหี่ยเนาะ เฮาก็ไปหาเบิ่ง ปรากฏว่าบ่เห็นพี่น้อง หาเสียตั้งแต่ก่อนที่สิเที่ยงพี่น้อง ก่อนเที่ยง จนหาจนแบบตกแลงมา จนสาวเจวท้อใจแล้วว่าก็คงสิบ่พ้อแล้ว ก็คงสิหาย คนอื่นก็คงเก็บไปแล้ว เพราะว่าระหว่างที่ว่าสาวเจวนั้นย้ายงัวมาแล้ว มันก็มีคนหา ย่างไปหา ย่างมาหางัวคือกันเนาะพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าเขาสิพ้อหรือบ่ แต่ก็บ่มั่นใจว่าสิเป็นเขาหรือบ่เนาะพี่น้องที่เอาไปเนาะ เฮาก็เดาๆ ไปเนาะพี่น้อง เพราะว่าโทรศัพท์สาวเจวเหี่ย มันก็คือมีบ่กี่คนที่อยู่ในนั้นเนาะจ้ะ ซึ่งมันหายไป หาจั่งใดก็บ่พ้อ คิด สาวเจวว่าโทรหาแล้ว แต่ว่าสาวเจวปิดเครื่องเนาะ ปิดโทรศัพท์ไป ว่างัวมาแล้วบัดนี้
มาเอาลูกมัน ลูกมันตั้งแต่มื้อไหนยังบ่ได้เมือ
เพิ่นมาแต่นาพี่น้อง มาหา สรุปว่าคือบ่เห็นพี่น้อง หาตั้งแต่ก่อนเที่ยงจนฮอดแลงกึก บ่เห็น ก็เลยตอนแลงสาวเจวก็เลยสิคิดว่าสิไปหาเบิ่งอีกรอบพี่น้องว่ามันสิพ้ออีกรอบหรือบ่เนาะ เพราะว่าสาวเจวอะปิดเสียงไว้ ปิดเสียงไว้แล้ว มันก็โทรบ่ติด สาเหตุที่สาวเจวปิดเสียงก็เพราะว่าเวลามันแจ้งเตือนหยัง เวลาแบบ โทรศัพท์สาวเจวแจ้งเตือนหลายพี่น้องเอ้ย ก็เลยแบบปิดซะ หลายทั้งข้อความทั้งหยังแจ้งเตือนมา มันรบกวนเฮาเนาะพี่น้อง มันเสียงดัง บางเทื่อก็ได้ เฮาเฮ็ดหยังก็บ่เป็นอาเฮ็ด มันก็สิแจ้งเตือนตลอด เฮาก็เลยปิด ปิดบางช่วงบางคราวพี่น้อง แต่ว่าถืกจังหวะช่วงที่มันหายพอดี ช่วงที่เฮาปิดเครื่องอะพี่น้อง บ่แม่นปิดเสียงนะ ก็เลยเฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้อง โทรหาบ่มีเสียง ອຸກໃຈພີ່ນ້ອງ. ຮອບແລກອະ ຍັງບໍ່ໄດ້ຄິດຫຍັງ ເລີ່ມຄ່ຳໆມາຫາຫຼາຍຮອບແລ້ວ ເລີ່ມແບບບໍ່ແມ່ນລະ ບໍ່ແມ່ນແລ້ວ <laughs> ຈົນວ່າຄ່ຳ ທໍ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍກັບມາບ້ານ ຖ້າຍາມມາແລງພີ່ນ້ອງ ຖ້າຈົນມືດ. ສາວຈິວຊິໄປໂທຫາ ແລ້ວກໍອາໄສແບບ ຖ້າວ່າມັນຍັງຢູ່ທີ່ເດີມ ທີ່ມັນຍັງບໍ່ມີຄົນເກັບໄປນະພີ່ນ້ອງ ໂທໄປ ເຮົາກໍຊິອາໄສວ່າແສງໂທລະສັບເນາະ ແສງໂທລະສັບມັນຂຶ້ນ ມັນນັ້ນ ມັນຂຶ້ນແສງເນາະ ເຮົາກໍຊິຫາຕາມນັ້ນໄປພີ່ນ້ອງ. ກໍລອງເບິ່ງພີ່ນ້ອງວ່າຊິໄດ້ບໍ່ ສາວຈິວຊິມາອັບເດດໃຫ້ຟັງອີກທີເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກະສາວຈິວຊິເຮັດກິນກັນພີ່ນ້ອງ. ເສຍໃຈນຳກັນພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເຮັດໄດ້ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນເສຍໄປແລ້ວ. ສີໄຂ່ຄືເປັນແນວນີ້ ບໍ່ແມ່ນບູດບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ດົມກ່ອນ ບໍ່ບູດເນາະ. ສາເຫດຫຍັງໄຂ່ຄືເປັນແນວນີ້ແຮະ? ຫຼືມັນເລີ່ມຢາກບູດແລ້ວບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ? ປຸງລົງໄປ ປຸງໄປເນາະ ຢ້ານກິນບໍ່ອີ່ມ. ເນາະ. ເພາະວ່າມັນຊິບໍ່ເປັນຈົງຫຼວງເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັກບໍ່ບາດນີ້? ໂອ້ ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ທອດໄຂ່ໃສ່ສົ້ມເຮົາ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງຈ້າ. ເປັນໃດພີ່ນ້ອງ ມາກິນເຂົ້າແລງນຳສາວຈິວເດີພີ່ນ້ອງ. ມາພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້ານຳກັນ ທອດໄຂ່ຈຽວ. ປະເດີມຄຳແລກກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຖືເຂົ້າມາຈາກນາເລີຍ ເພາະວ່າຕອນທີ່ມາໜຶ້ງຢູ່ບ້ານ ສາວຈິວກໍບໍ່ໄດ້ມາໄວ້ເນາະ.
หอม หอมบักข่าคัก บางคนก็มักแบบทอดกรอบๆพี่น้อง บางคนก็มักทอดแบบนิ่มๆ แบบบ่เกรียมปานใด เดี๋ยวกินข้าวแล้วสาวเจลยังสิออกนาอยู่พี่น้อง ออกไปหาโทรศัพท์ต่อ สาวเจลก็สิหาอยู่แล้วบ่มีแล้วพี่น้อง หาจนมั่นใจว่าบ่ได้แล้วล่ะ ถึงสิกลางเว็นสิหาหลายรอบก็ตามพี่น้อง จนคิดว่า 90% 80% หรือ 90% แล้วพี่น้อง มันบ่มีแล้วพี่น้อง คนเอาไปแล้วล่ะ คนหายแล้วล่ะ คือสิบ่ได้คืนละ แต่ก็ยังสิหาให้ได้พี่น้อง หาจนกว่าแบบจนมั่นใจว่าคนเอาไปอีหลีพู้นแหละพี่น้อง สาวเจลจั่งสิพ้อ เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นเป็นโทรศัพท์ที่สาวเจลไว้ถ่ายคลิปพี่น้อง ไว้ถ่ายคลิป ไว้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายอย่างพี่น้อง โทรศัพท์ที่สาวเจลใช้อยู่ตอนนี้ก็ หาก็เอาโทรศัพท์แม่มาใช้เนาะ หลังจากที่ว่าโทรศัพท์สาวเจลเสีย ก็เลยความอยากถ่ายคลิปพี่น้อง อยากถ่ายคลิป อยากอัปโหลดลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เฮาก็เลยแบบยืมแม่มาก่อน แล้วก็อินบ็อกซ์ของเฮาอันเดิมเลยพี่น้อง ใส่เข้าเฟซ เข้าเพียงยูทูบสาวเจลไว้อันเดิมพี่น้อง แล้วก็มาถ่ายนี่แหละ ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮู้ว่าถ้าบ่เห็นก็อาจสิมี บางเทื่ออาจสิแบบบ่เอาลงก็ได้พี่น้อง บางเทื่อสาวเจลอาจสิงดลงคลิปก่อน หรือว่าจั่งใดก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะพี่น้อง เพราะว่าใช้โทรศัพท์แม่ถ่ายมันสิแบบยากในการถ่ายคลิปพี่น้อง เพราะเพิ่นก็ต้องการใช้คือกันเนาะ สาวเจลก็แต่ภาวนาแล้วก็นบสาธุพี่น้อง ขอให้โทรศัพท์สาวเจลพ้อ แต่บ่ฮู้ว่าสิพ้อ ตัดมาซีรีส์อยู่แบบใดเด้อพี่น้อง ยายเมื่อบ่อนที่ว่าสาวเจลไปเบิ่งบรรยากาศแบบสาวเจลเลาะไปแล้วมันสิเหีย มันแปนเบิดเลยพี่น้อง มันโล่ง บ่มีป่าเลย ซึ่งมันเป็นไปได้ยากที่แบบตกลงไปปึ๊บ แล้วมันสิแอบใบหมอกใบไม้ แอบจนว่าเฮาแนมเห็นเป็นไปได้ยากแฮงพี่น้อง โทรศัพท์เป็นหน่วยเลยพี่น้อง มันบ่แม่นหน่วยน้อยๆอะ มันบ่แม่นหน่วยน้อยหน่วยจิ๋ว ที่สิแบบแนมไปแล้วบ่เห็นต้องเปิดหา เป็นไปบ่ได้พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นหญ้าเลียบหญ้าแป้นหญ้างัว กินน่ะพี่น้องเอ้ย ระหว่างทางย่างมาก็เครียดคิดหนักเลยพี่น้องเอ้ย ถ้ามาพ้อจักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวเจลขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง หากว่าฟังสิก็ออกไปหาโทรศัพท์ต่อพี่น้องเอ้ย ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเจลเด้อจ้ะ แล้วก็ติดตามสถานการณ์ต่อไปพี่น้องว่าสาวเจลสิพ้อหรือว่ามันสิหายไปเลยหรือว่าเฮาสิบ่พ้อเลยเนาะ จั่งใดสาวเจลก็สิมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะพี่น้อง สวัสดี สบายดีจ้า